อาจารย์คะตอนที่มีมือที่สามเข้ามาเขาบอกว่าหนูไม่ใส่ใจเกี่ยวกันไหมคะคือพอเรามองแค่ปลายเหตุเนี่ยเราจะเห็นแค่ว่าเขานอกใจเราเขามีคนอื่นถูกต้องไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ตาเปล่าเรามองเห็นแต่สิ่งที่มันอยู่ลึกๆข้างในเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจิตใจเขาเป็นอย่างไรผมถึงบอกว่าเวลาที่เราคบกันเนี่ยเราอย่ามองแค่ตาเนื้อมองเห็นให้มองถึงใจเขาว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรก่อนหน้านี้เราเคยทำตัวอย่างไรเคยทำนิสัยอะไรที่ทำแล้วทะเลาะกันมีบ้างไหมทำแล้วเขาไม่โอเคมีบ้างไหมลองค้นหาตรงจุดนั้นครับจุดนั้นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาดึงใครสักคนเข้ามาในชีวิตก็ได้เพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยเราจะไม่สรุปทุกปัญหาด้วยสายตามองเห็นแต่เราจะย้อนกลับไปดูที่ต้นเหตุเพื่อแก้ไขมันแน่นอนถ้าเรากลับมาคบกันความสัมพันธ์เราจะยืดยาวเพราะเราปัญหามันถูกแก้ไขแล้วแต่ถ้าวันนี้เราแก้ไขที่ปลายเหตุเขามีมือที่สามเราจัดการมือที่สามเขาออกจากชีวิตเขาได้สุดท้ายกลับมาอยู่ด้วยกันมันก็จะต้องเป็นแบบเดิมเพราะอะไรครับเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้คำพูดที่เขาตำหนิเราเนี่ยให้เรามองย้อนกลับไปดูครับว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมเราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้สนใจเขาจริงไหมแก้ไขตรงจุดนั้นนะครับแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นนะครอบครัวเราจะดีขึ้นนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับสามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่จะได้รับคำปรึกษาจะได้รับการแก้ไขโดยใช้ศาสตร์ทางศาสนาจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียวเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลยจนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้นหรือแม้กระทั่งดีขึ้นแล้วมีปัญหาภายหลังยังสามารถทักเข้ามาปรึกษาได้อีกจ่ายเพียงครั้งเดียวสามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถทัก inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ